สวัสดีครับ ผมชื่อพัทเมื่อ 10 ปีก่อน ตอนที่ผมยังเรียนอยู่ปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคกลาง ผมเคยมีประสบการณ์ที่ผมไม่กล้าบอกใครตรงๆว่ามันคืออะไร ผมเคยคิดว่าผมจินตนาการไปเอง หรืออาจจะเหนื่อยเกินไป แต่ยิ่งผมพยายามลืม มันก็ยิ่งชัดขึ้นในหัว ยิ่งนานวันกลับยิ่งเหมือนเรื่องเมื่อวาน และผมไม่เคยลืม เรื่องนี้เกิดขึ้นในเทอมแรก ตอนที่ผมอยู่ชมรมละครเวที ชมรมของเราซ้อมที่ตึกเก่าของคณะครุศาสตร์ ตึกนี้ถูกปล่อยร้างอยู่พักหนึ่ง แล้วทางมหาลัยก็อนุญาตให้ชมรมต่างๆ เข้าไปใช้ เพราะไม่มีห้องว่างให้เพียงพอ ตึกนั้นสร้างตั้งแต่สมัยก่อนสงคราม เป็นอาคารไม้ทั้งหลัง สูง 3 ชั้น พื้นเป็นไม้หนา หน้าต่างบานเกล็ด และที่สำคัญคือมันอยู่ติดริมรั้วท้ายสุดของมหาลัย ด้านหลังคือป่าไผ่รกๆ ไม่มีไฟทาง และไม่มีใครอยากเดินผ่านหลัง6โมงเย็น แม้แต่รปภยังไม่อยากเวรดึกใกล้ตึกนี้ วันนั้นพวกเรามีซ้อมบทตอนค่ำเพราะใกล้งานแสดงกลางภาค ทุกคนมีหน้าที่ ผมเป็นคนถือกุญแจ และต้องมาก่อนเปิดห้องซ้อมรอเพื่อนๆ ผมมาถึงตอน5โมงเย็นพระอาทิตย์ยังไม่ตก แต่ตึกนั้นเงาเริ่มทอยาว มันเงียบเกินไป เหมือนมันไม่เคยมีใครเข้าไปหลายปี ทั้งที่เราเพิ่งซ้อมเมื่อวาน ผมเดินขึ้นบันไดไม้ที่ลั่นเอียดทุกขั้น พอถึงชั้น 3 ห้อง 302 คือห้องที่เราใช้ พอจะไขกุญแจ ผมก็เห็นว่าประตูมันเปิดอยู่แล้ว ไฟในห้องก็เปิด แต่ไม่มีเสียงคน ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรข้างใน ผมยืนงงอยู่หน้าห้องสักพัก เพราะกุญแจอยู่ในมือผม ใครเปิดห้อง ผมเดินเข้าไปช้าๆ บรรยากาศข้างในเหมือนมีใครเพิ่งใช้ห้องนี้แล้วออกไป โต๊ะเก้าอี้ที่วางระเกะระกะเมื่อวานถูกจัดใหม่เรียบร้อย เป็นวงกลมกลางห้อง มีเก้าอี้ตัวเดียววางไว้ตรงกลาง เหมือนเวทีเล็กๆ บนเก้าอี้มีผ้าคลุมขาวพับอยู่พอดี ไม่มีใครอยู่ แต่รู้สึกได้เลยว่ามีคนเพิ่งอยู่ตรงนี้ ผมเดินเข้าไปจะจัดเก้าอี้ใหม่ มือผมเพิ่งแตะพนักเก้าอี้ ไฟในห้องก็ดับพรึบ พร้อมกันทั้งตึก มืดสนิท ผมยืนอยู่นิ่งๆ ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เงียบมาก เงียบจนรู้สึกอึดอัด แล้วเสียงก็มา เสียงฝีเท้าลากไปกับพื้นไม้ ไม่ใช่เสียงเดินธรรมดา แต่มันเป็นเสียงลาก ช้าๆ ครืด ครืด อยู่ในห้องถัดไป ผมกลั้นหายใจ ขนลุกซู่ พยายามตั้งสติ ผมค่อยๆ ถอยหลัง พอถอยมาจนถึงหน้าต่าง จู่ๆ ก็มีเสียงเคาะกระจกกึก มันดังจากข้างนอก ทั้งที่ผมอยู่บนชั้น3และไม่มีระเบียงตรงนั้น ผมหันขวับไปมอง ไม่มีอะไร แต่บนกระจกมีรอยฝ่ามือเปื้อนดิน เหมือนคนเอามือเปื้อนดินแนบกับกระจกไว้ ไม่มีใครอยู่ข้างนอกแน่ๆ ผมหายใจแรงมาก ขาแข็งจนขยับไม่ได้ ไม่ถึงนาที เพื่อนผมก็มาถึง เสียงฝีเท้าขึ้นบันไดดังตึ้งตึ้งตึ้งพร้อมเสียงเรียกพัดอยู่ไหม ผมพุ่งไปเปิดประตูทันที ไฟในห้องก็ติดพรึบขึ้นมา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ผมลองปิดเปิดหลายรอบไม่ติด พอไฟติดทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม โต๊ะที่เรียงเป็นวงกลมหายไป ผ้าคลุมขาวบนเก้าอี้หายไป ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย ผมรีบหันไปดูที่กระจก ฝ่ามือเปื้อนดินก็หายไปแล้ว ผมนั่งนิ่ง ไม่พูดอะไรกับใครทั้งนั้น จนซ้อมเสร็จ เพื่อนในชมรมหลายคนบ่นว่ารู้สึกแปลกๆกับห้องนี้ เหมือนมันเงียบเกินไป ทั้งที่เรามีคนอยู่เกือบ10คน เหมือนมีคนกำลังดูเราอยู่จากมุมห้อง โดยไม่มีใครพูดนำมาก่อน ผมฟังแต่ไม่พูด เพราะสิ่งที่ผมเจอไม่มีใครอธิบายให้ได้เลยจริงๆ
หลังจากวันนั้น ผมก็พยายามไม่คิดอะไร พยายามหลอกตัวเองว่ามันอาจเป็นเรื่องบังเอิญ ไฟเก่ามันก็ต้องดับ กระจกสกปรกมีรอยก็ไม่แปลก ทุกอย่างผมพยายามหาเหตุผลให้หมด แต่คืนถัดมามันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นอีกครั้ง วันนั้นพวกเราซ้อมกันถึงเกือบ5 ทุ่ม ห้องเรียนเก่าชั้น3เงียบมาก ข้างนอกไม่มีไฟทาง ลมพัดใส่บานเกล็ดเป็นระยะ จนเกิดเสียงกึกกึกเป็นจังหวะ ผม พีท แนน แล้วก็อีก3คนกำลังจัดของจะกลับ จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูห้องจากด้านนอก ไม่แรง แต่ถี่และเร็ว ก๊อกก๊อกก๊อก พีทเดินไปเปิดทันที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เราหันไปมองหน้ากัน ไม่มีใครพูดอะไร แต่มีกระดาษแผ่นหนึ่งถูกพับวางอยู่ที่พื้นหน้าห้อง พีทหยิบขึ้นมา เป็นกระดาษเขียนด้วยลายมือเด็ก ดินเปื้อนตามขอบกระดาษเป็นจุดๆ มันเขียนว่า ชื่อ ดอหญิงจินตนา ชั้นป.6/9 หัวข้อ หนุ่มไม่อยากหายไป เราทุกคนขนลุก เพราะไม่มีใครรู้จักชื่อเด็กคนนี้ และที่สำคัญคือ ตึกนี้ไม่เคยมีโรงเรียนประถม หรือถ้ามีก็ต้องเป็นสมัยก่อนจะถูกปรับเป็นของมหาลัย ผมหยิบกระดาษมาอ่านต่อ มันเป็นเรียงความ เขียนด้วยดินสออ่อนๆ คำสะกดผิดนิดๆตามแบบเด็กประถม มีอยู่หลายย่อหน้า และทุกย่อหน้าจบด้วยประโยคเดียวกัน อย่าทิ้งหนูไว้ที่นี่นะคะ ตอนนั้นทุกคนเงียบกริบ พีทพูดขึ้นเบาๆว่า ใครแกล้งวะ แต่ไม่มีใครหัวเราะ เพราะไม่มีใครออกไปนอกห้องเลยตลอด1 ชั่วโมงที่ผ่านมา แนนเริ่มน้ำตาคลอ บอกว่าเธอได้กลิ่นดินเปียก เหมือนตอนขุดหลุมฝังศพ กลิ่นนั้นลอยอยู่ในห้อง แม้เราจะอยู่ชั้น3ผมไม่รู้จะพูดยังไง ผมแค่พับกระดาษเก็บไว้ในกระเป๋า แล้วรีบปิดห้องก่อนจะเดินลงบันได พอถึงหน้าตึก ผมก็รู้ตัวว่าลืมแฟ้มบทไว้บนโต๊ะ ผมอาสาวิ่งขึ้นไปเอา เพราะผมถือกุญแจ แล้วตอนนั้นเอง ผมเห็นบางอย่าง ป้ายหน้าห้องที่เขียนว่า 302 หายไป มันกลายเป็นห้อง 369 ตัวเลขติดไว้เรียบร้อย เหมือนเดิมทุกอย่าง ยกเว้นแค่เลขห้องเปลี่ยนไป ผมงงมาก รีบไขเข้าไปหยิบแฟ้มออกมา พอกลับลงมาถามเพื่อน ไม่มีใครสังเกตว่าเลขห้องเปลี่ยน ทุกคนยังพูดกันว่าห้อง 302 แต่ผมรู้ว่าที่ผมเห็นคือ 369 ผมเอาเรื่องนี้ไปถามฝ่ายอาคารสถานที่ พี่เจ้าหน้าที่มองหน้าผมนิ่ง ๆ แล้วพูดแค่ประโยคเดียว ไม่มีห้อง 369 ครับ ในตึกนี้มีแค่ 301 ถึง 35 ถ้าคุณเห็นเลขอื่น ผมว่าอย่าเดินเข้าไปอีกจะดีกว่า ผมเดินออกมาเงียบ ๆ ใจยังเต้นแรงพอเปิดกระเป๋าเพื่อจะหยิบเรียงความขึ้นมาอ่านอีกที เอกสารในกระเป๋าผมหายหมด เหลือแต่กระดาษแผ่นนั้นแผ่นเดียว และที่แปลกคือ ตอนที่ผมดึงออกมา มุมกระดาษยังเปียกดินอยู่ ผมเงยหน้าขึ้นมองตึกเก่า ยืนอยู่ตรงสนามหญ้า พอดีกับที่ลมพัดแรงมาก หน้าต่างชั้น3เปิดปั้งเองโดยไม่มีลมใด ๆ พัดตรงนั้น และผมเห็นเงาโต๊ะเรียนในห้อง ถูกจัดใหม่อีกครั้ง
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ผมเริ่มรู้ตัวแล้วว่า ถ้าจะใช้ห้อง 302 ต่อไป ผมต้องทำใจรับกับอะไรบางอย่างที่ไม่ควรจะมีในโลกนี้ แต่ปัญหาคือไม่ใช่แค่ผม สมาชิกชมรมทุกคนเริ่ม เจอ ในแบบของตัวเอง และมันไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกัน แต่เกิดขึ้นกับทุกคน ทีละคน หนึ่งในนั้นคือมิกซ์ เขาเป็นรุ่นพี่ปี 3 หน้าที่ของเขาคือกำกับเวที และคุมการจัดไฟ เขาไม่ใช่คนกลัวผี เป็นพวกพูดตรง โผงผาง และเป็นคนเดียวที่กล้าด่าตึกเก่านี้ออกมาดังๆ กลางห้องว่า ถ้าแน่จริงก็ออกมาดิ คืนนั้นเอง เขานอนในห้องเพื่อจัดไฟซ้อมคนเดียว แล้วเขาไม่กลับบ้าน ตอนที่พวกเรามาถึงในตอนเช้า พบว่าห้องล็อกจากข้างใน กุญแจของผมเปิดไม่ได้ เราเรียกชื่อเขาเคาะประตูหลายครั้ง จนสุดท้ายต้องให้เจ้าหน้าที่เอาช่างมาไข พอเปิดเข้าไป มิกซ์นั่งอยู่บนเก้าอี้กลางห้อง ตาค้าง เหงื่อท่วมตัว หน้าเขาซีดเหมือนคนไม่ได้หลับทั้งคืน มือกำสายไฟแน่น เหมือนกลัวอะไรหลุดไป ผมเข้าไปเขย่าตัวเขา ถามว่าเกิดอะไรขึ้น มิกซ์พูดแค่คำเดียว เบาๆ เหมือนคนไม่มีแรง เด็กผู้หญิง พวกเรามองหน้ากัน ผมถามต่อว่า เด็กที่ไหน เขาส่ายหัวช้าๆ แล้วพูดต่อ คนที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น แต่ยืนอยู่ตรงมุมกระจกทั้งคืน เราพามิกซ์ไปห้องพยาบาล แต่เขาไม่พูดอีกเลยตลอดวันนั้น จนกระทั่งเย็น เขาถึงโทรหาผม เขาเล่าว่าเขาเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นยืนมองอยู่มุมห้อง ข้างกระจก หน้าซีดเหมือนกระดาษ ใส่ชุดนักเรียนประถมเปื้อนดิน ผมปลกหน้า ยืนเฉยๆ ไม่ขยับ ไม่กระพริบตา แค่ยืนมองทั้งคืน และตอนที่เขาจะลุกขึ้น มือเล็กๆ คู่นั้นวางบนบ่าของเขาเบาๆ แล้วกระซิบ แค่ลมหายใจ ว่าหนูอยู่ตรงนี้นานแล้ว มิกซ์หนีไม่ได้ เขาบอกว่าเปิดประตูยังไงก็เปิดไม่ออก เขาทุบกระจกก็ไม่แตก เขารู้ว่าห้องนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้ว เหมือนหลุดไปอยู่ในอีกที่หนึ่งที่ไม่มีทางออก จนฟ้าสาง แสงแดดหลอดเข้ามา ทุกอย่างหายไป แล้วประตูก็เปิดได้อีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขายังจำได้ทุกวินาที ผมนิ่งไปนานมาก ตอนฟังเรื่องนี้จากปากเขา ผมเชื่อ เพราะผมเคยเกือบจะไปที่นั่นเหมือนกัน และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หลังจากวันนั้นห้อง 302 มีนาฬิกาแขวนเพิ่มขึ้นมาเองบนผนังด้านหน้า ทั้งที่เราไม่เคยเอาไปแขวน เข็มวินาทีของมันไม่เคยขยับ และไม่มีใครกล้าแตะมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว หลังจากเหตุการณ์ของมิกซ์ ชมรมเงียบไปหลายวัน ไม่มีใครกล้าเข้าตึกเก่า แต่บทละครยังต้องซ้อม เราเลยตัดสินใจย้ายไปซ้อมที่ห้องโถงอเนกประสงค์แทน วันนั้นเป็นวันแรกที่เราเปลี่ยนสถานที่ แต่เหมือนมันไม่ต้องการให้เราหนี ระหว่างที่ผมกำลังจัดฉากหลังเวที แนนที่นั่งจัดบทอยู่คนเดียว หันมาถามผมว่า พี่มีใครเปิดลำโพงไว้หรือเปล่า ผมหันไปมองงงๆ ไม่มีนี่ แต่เธอยืนยันว่าได้ยินเสียงลำโพง เสียงซ่าๆแทรกเข้ามาเบาๆ แล้วตามด้วยเสียงเด็กพูดเร็วๆ ฟังไม่รู้เรื่อง เธอพยายามฟังให้ชัด จนสุดท้ายได้ยินอยู่คำเดียว คำเดียวที่ทำให้เธอนิ่งไปเลย โต๊ะ ของหนู ตอนเธอพูดจบ ผมขนลุกวาบทันที เพราะในห้องเรียนเก่าห้องนั้น มีโต๊ะตัวหนึ่งที่ไม่มีใครกล้านั่ง วางอยู่ริมสุดของแถวหน้าสุด โต๊ะไม้มุมหักๆ มีรอยขูดลึกตรงกลางเป็นเส้นขีดซ้ำๆ เหมือนถูกเล็บขูดซ้ำเป็นร้อยรอบ ไม่มีใครแตะมันมานาน แม้แต่ตอนเราจัดห้องใหม่ โต๊ะตัวนั้นก็ยังอยู่ตรงที่เดิม เราตกลงกันว่าจะไม่พูดถึงมันอีก ไม่กลับไปยุ่ง ไม่เข้าไปเด็ดขาด แต่คืนนั้น ผมฝัน ไม่ใช่ฝันหลอน ไม่ใช่ฝันร้าย แต่เป็นภาพชัดเจน เหมือนตื่นอยู่ ผมยืนอยู่ในห้องเรียน 302 โต๊ะตัวนั้นตั้งอยู่กลางห้อง ไม่มีตัวอื่นแล้ว มีเพียงมันตัวเดียว และเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ หันหลังให้ผม ผมมองเห็นเธอเอามือเขียนบางอย่างลงบนโต๊ะด้วยเล็บ ขีดเป็นเส้นวนๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเธอหยุดและพูดกับผมโดยไม่หันมา พี่ลองนั่งโต๊ะหนูดูไหม ผมสะดุ้งตื่นทันที เหงื่อออกเต็มหลัง มองไปรอบห้อง ไม่มีใคร ไม่มีเสียง ไม่มีโต๊ะ แต่บนผืนข้างเตียงผม มีรอยขูดเป็นวงเล็กๆ บนพื้นไม้ เหมือนถูกเล็บกรีดไว้เมื่อคืน วันถัดมา ผมตัดสินใจกลับไปตึกเก่า คนเดียว ยืนหน้าห้อง 302 แล้วเปิดประตูช้าๆ กลิ่นดินยังคงอยู่ หน้าต่างเปิดไว้ ลมเงียบ แดดบ่ายส่องเฉียงเข้ามา ฝุ่นลอยในอากาศเหมือนสายหมอก ผมเดินไปที่โต๊ะตัวนั้น ค่อยๆ ยกมือแตะพื้นไม้ เย็นเยียบ และตรงกลางโต๊ะ มีคำขีดเขียนด้วยเล็บว่า ขอบคุณที่กลับมา ผมไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไร แต่ผมรู้ว่าเรากำลังถูกตาม ไม่ใช่แค่จากอดีต แต่จากบางสิ่งที่ยังอยู่ตรงนี้ และไม่ยอมให้ใครจากไปได้ง่าย ๆ
ผมพยายามไม่พูดถึงโต๊ะตัวนั้นอีก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ยอมหยุด เหมือนมันรู้ว่าเราเริ่มกลัว และมันก็ยิ่งขยับเข้ามาใกล้ เย็นวันศุกร์เรากลับไปใช้ห้อง 302 อีกครั้ง เพราะห้องโถงถูกจอง ทุกคนลังเล แต่ก็ไม่มีทางเลือก ผมกับแนนเดินเข้าไปก่อน เปิดไฟ เปิดพัดลม โต๊ะทุกตัวเรียงเหมือนเดิม ยกเว้นแค่โต๊ะตัวนั้น ที่ถูกเลื่อนออกมาจากมุมเดิม มันมาอยู่ตรงกลางห้อง และมีเก้าอี้พลิกคว่ำอยู่ข้างๆ เหมือนมีใครเพิ่งนั่งแล้วลุกไปเร็วๆ ผมหยุดมองอยู่พักหนึ่งแล้วบอกทุกคนว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซ้อมกันปกติ อย่าไปสนใจ ทุกคนพยักหน้า แต่สีหน้าแต่ละคนไม่เหมือนเดิมแล้ว เราซ้อมกันจนดึก ประมาณ5 ทุ่มครึ่ง ขณะที่กำลังเก็บของ ฝนก็เริ่มตก ลมเย็นพัดเข้ามาในห้อง กระดานดำเริ่มสั่น เสียงชอล์กตกพื้นดัง แกรกเบาๆ ทุกคนสะดุ้ง หันไปมองพร้อมกัน แล้วเห็นบางอย่าง บนกระดานดำมีลายมือเขียนด้วยชอล์กสีขาว ปรากฏขึ้นทีละตัวอักษร เหมือนมีคนเขียนอยู่ตรงหน้าเรา แต่มองไม่เห็นมือใครเลย ขอหนูนั่งด้วยได้ไหมคะ ตอนนั้นไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครพูด ผมมองไปที่โต๊ะตัวนั้น และผมสาบานได้ว่า เก้าอี้ที่คว่ำไว้ข้างโต๊ะ ตอนนี้มันตั้งตรงแล้ว และมีรอยบุ๋มลึกๆตรงเบาะ เหมือนมีใครนั่งอยู่ เราทุกคนรีบออกจากห้อง ลืมของก็ช่างมัน พอลงมาถึงข้างล่าง พีทถามว่า เมื่อคืนนี้ใครมาซ้อมก่อนเรา ผมถามกลับว่าทำไม พีทตอบว่า โต๊ะตัวนั้นมีลายเซ็นบนกระดาษวางอยู่ เหมือนมีคนมาเขียนบทไว้ก่อนแล้ว ชื่อ จินตนา ด้วยลายมือแบบเด็กประถมเลย ชื่อเดิมที่อยู่ในกระดาษเปื้อนดินนั่นอีกแล้ว ผมหยิบมือถือขึ้นมาจะถ่ายรูปกระดานก่อนจะออกจากห้อง แต่ในภาพที่ถ่ายไว้ มีบางอย่างที่อยู่ที่มุมภาพ มันคือเงาของเด็กผู้หญิง นั่งก้มหน้าอยู่ตรงโต๊ะตัวนั้น ทั้งที่เราทุกคนยืนอยู่นอกรูปหมด วันนั้นผมลบรูปออกทันที แต่ภาพนั้นมันยังอยู่ในหัว
เด็กหญิงที่ไม่มีตา ไม่มีสีหน้า แต่นั่งเงียบๆ เหมือนกำลังเรียนอะไรบางอย่าง ที่เธอยังไม่เคยได้เรียนจบ พวกเราหลายคนไม่ยอมกลับไปที่ตึกเรียนเก่าอีก ชมรมแทบจะหยุดนิ่ง พี่มิกซ์ลาออกจากชมรม ไม่พูดกับใครเลย ส่วนแนนเริ่มฝันซ้ำๆ เธอบอกว่าฝันถึงเด็กผู้หญิงคนเดิม แต่คราวนี้เด็กคนนั้นไม่ได้อยู่ในห้อง แต่อยู่ในป่ารกๆ ข้างตึก ยืนอยู่ท่ามกลางกองดินสีแดง และใบหน้าของเธอไม่มีปาก มีแค่รอยกรีดตรงกลาง เหมือนถูกเย็บปิดไว้ เรารู้แล้วว่าเด็กคนนั้นคือจินตนา แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร หรือเกี่ยวข้องอะไรกับห้อง 302 จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมเจอเอกสารเก่าๆ ที่ห้องเก็บของใต้ตึก มันเป็นสมุดรายชื่อเก่านักเรียน ปีพศ 2540 รายชื่อเกือบ100 คน แต่มีอยู่ชื่อหนึ่งที่ถูกขีดฆ่าแรงๆ ด้วยปากกาสีแดง ดอหญิงจินตนา และข้างๆ มีบันทึกด้วยลายมือจางๆ ว่า ถอนชื่อเนื่องจากเสียชีวิต ผมอ่านแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเหลือบมองไปที่ด้านล่างของเอกสาร มีลายมือเขียนเพิ่มอีกว่า เหตุเกิดณป่าช้าเก่า หลังตึกเรียน กำแพงพังช่วงสร้างฐานอาคาร ไม่พบศพ หยุดการค้นหา หยุดการค้นหา ผมรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกแนน เราตัดสินใจจะไปหลังตึก จุดที่เคยเป็นป่าช้าเก่า มันเป็นที่ว่างๆ มีหญ้าขึ้นรก และมีต้นโพต้นเล็กๆ ขึ้นแซมอยู่ ตรงกลางเป็นพื้นซีเมนต์ปูทับดินไว้ คล้ายๆ ฐานเก่า แนนบอกว่าในฝันเธอเคยเห็นพื้นที่ลักษณะนี้เป๊ะ และใต้แผ่นปูนมีอะไรบางอย่างถูกฝังไว้ ผมไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ100%แต่ผมรู้สึกได้ว่า ถ้ามีอะไรยังติดค้างอยู่ที่นี่ เราอาจจะเจอมันแล้ว ผมตัดสินใจแจ้งเรื่องนี้กับครูเวรประจำอาคาร เขาเป็นคนแก่ๆที่เคยอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่เริ่มเปิดสอน ผมถามเขาว่าเคยได้ยินเรื่องของจินตนาไหม เขาเงียบไปนานมาก แล้วพูดเบาๆ จำได้ เด็กคนนั้นเคยอยู่ห้องป .6/2 เป็นเด็กเงียบๆ ชอบนั่งคนเดียวหลังห้อง วันหนึ่ง ระหว่างพักกลางวัน เธอหายไป ไม่มีใครเห็นอีกเลย พอหาตัวไม่เจอ ทุกคนก็ลืมไปในเวลาไม่นาน เพราะครอบครัวเธอย้ายออกจากชุมชนทันที หลังจากนั้นไม่มีงานศพ ไม่มีร่าง ไม่แม้แต่ข่าวหน้าแรก แต่ฉันจำได้ว่า โต๊ะของเธอไม่มีใครกล้านั่งอีกเลย จนมันกลายเป็นโต๊ะประจำของที่ว่างนั้นคำว่าที่ว่างของครูเวรติดอยู่ในหัวผมทั้งคืน โต๊ะว่างที่ไม่มีใครนั่ง เก้าอี้ที่เย็นเฉียบ กระดานที่เขียนเองได้ และชื่อที่ยังคงอยู่ในลายมือเด็ก บางทีเธออาจไม่ได้หายไปไหนเลย แค่ยังนั่งเรียนอยู่ที่เดิม เงียบๆ ในห้องเรียนที่ไม่มีใครอยากเปิดเข้าไปอีก วันสอบปลายภาคมาถึง ตึกเรียนหลักเต็มไปด้วยเด็กนักเรียน แต่ห้องเรียนเก่าถูกล็อกไว้หมด ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไป ยกเว้นห้องเดียว ห้อง 302 ด้วยเหตุผลที่ไม่มีใครเข้าใจผอ.บอกแค่ว่าต้องใช้ห้องนั้น และให้ผมกับแนนช่วยจัดโต๊ะเก้าอี้ให้หน่อยเราเดินเข้าไปในห้องอีกครั้ง แสงแดดอ่อนๆ ตกลงมาทางหน้าต่าง ฝุ่นยังคงลอย กลิ่นดินจางๆ ยังไม่จางหาย และโต๊ะตัวเดิมก็ยังอยู่ตรงกลางห้อง เหมือนไม่มีใครกล้าเคลื่อนมันออก ผมกับแนนจัดโต๊ะรอบๆ โดยพยายามไม่แตะต้องโต๊ะนั้น แต่ตอนกำลังลากโต๊ะตัวหนึ่งเข้ามาใกล้ แนนหยุดมือแล้วกระซิบว่า พี่ได้ยินเสียงไหม ผมหยุดนิ่ง เงี่ยหูฟัง ไม่มีอะไร มีแค่เสียงพัดลมเก่าๆ กับเสียงลมพัดเบาๆ ผ่านกระจกแตกๆ มีเสียงอ่านหนังสือเบาๆ อยู่ข้างโต๊ะกลางห้อง เป็นเสียงเด็กผู้หญิง แนนพูดหน้าซีด เหมือนเธอกำลังท่องบทเรียน ท่องซ้ำๆ ผมเดินเข้าไปใกล้ ใจเต้นแรง แล้วก้มลงมองใต้โต๊ะ ไม่มีอะไร แต่พอเงยหน้าขึ้น ผมเห็นสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ไม่ใช่ของโรงเรียน ไม่ใช่ของเรา เป็นสมุดเก่า หน้าปกสีซีด เปิดไปหน้าแรก มีลายมือเด็กเขียนไว้ว่า สมุดจดวิชาสังคมของหนูเองค่ะ หนูชื่อจินตนา หนูอยากเรียนให้จบ ขณะกำลังจะวางสมุดลง หน้าถัดไปเปิดออกเองเบาๆ แล้วมีคำเขียนไว้ด้วยดินสอ คำเดียว ช่วยหนูด้วย ผมกับแนนตัดสินใจไม่พูดอะไร รีบออกจากห้อง ไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาทันที เล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่ต้น อาจารย์หน้าเคร่ง แล้วถามเราว่า พวกเธอรู้เรื่องพื้นที่ใต้ตึกดีแค่ไหน เราส่ายหน้า อาจารย์ถอนหายใจ ตอนสร้างอาคารนี้ พื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นป่าช้าเก่า มีหลุมฝังศพเรียงกันอยู่หลายสิบหลุม ไม่มีการเคลื่อนย้าย แค่กลบแล้วเทปูนทับไปเลย เพราะงบประมาณจำกัด จะมีอยู่หลุมหนึ่งที่คนงานพูดว่า เจอศพเด็กหญิงสวมชุดนักเรียนที่ยังไม่เน่าเปื่อย แต่ไม่มีใครกล้าย้าย พอปิดเรื่องได้ เขาก็ไม่พูดถึงอีกเลย ผมรู้ทันทีว่ามันคือจินตนา และเหตุผลที่เธอยังอยู่ ก็เพราะเธอยังไม่ได้เรียนจบ เธอถูกลืม ถูกลบชื่อ ไม่มีงานศพ ไม่มีอำลา ไม่มีแม้แต่โอกาสได้ไปสอบปลายภาคเหมือนเพื่อนคนอื่น คืนนั้นผมตัดสินใจเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง เขียนถึงจินตนา ด้วยลายมือ และพับไว้ใต้สมุดจดของเธอในห้อง 302 เขียนแค่ว่า หนูสอบผ่านแล้วนะ ครูเขียนคะแนนเต็มให้ทุกวิชา ยินดีด้วย ไปพักเถอะเช้าวันรุ่งขึ้น ห้อง 302 เงียบมาก แต่สมุดจดของจินตนาหายไปแล้ว โต๊ะตัวนั้นกลับไปอยู่ที่มุมเดิม แล้วไม่มีใครในห้องนั้นได้ยินเสียงอะไรอีกเลย
ทุกอย่างก็เริ่มกลับสู่ความปกติ โต๊ะตัวนั้นถูกเก็บกลับไปที่มุมเดิมอย่างที่เคยเป็น ไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีก แต่ไม่มีใครก็ไม่กล้านั่งเหมือนเดิม แนนเล่าว่า ตั้งแต่คืนนั้น เธอไม่เคยฝันถึงเด็กคนนั้นอีกเลย ความรู้สึกเย็นเยือกในห้องก็หายไป ห้อง 302 กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในวันที่มีนักเรียนมาใช้จริง ไม่มีเสียงประหลาด ไม่มีร่องรอยลึกลับใด ๆ ผมเองก็รู้สึกได้เหมือนกัน เหมือนจินตนาได้รับสิ่งที่เธอรอคอยมาตลอด ได้เรียนจบ ได้สอบผ่าน และได้ไปสู่ที่ที่ควรจะเป็น วันหนึ่ง ผมเดินผ่านตึกเก่า หยุดที่หน้าห้อง 302 มองเข้าไป เห็นโต๊ะเก่าๆ เรียงตัวกันอย่างสงบ มีแสงแดดอ่อนๆ ส่องเข้ามา และลมพัดเบาๆ ผ่านหน้าต่าง ผมคิดในใจว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่ตึกเรียนเก่า แต่มันคือที่ที่วิญญาณคนหนึ่งได้ใช้เวลาเรียนให้จบ แม้ว่าจะช้าไปหน่อยก็ตาม ก่อนจากผมหยิบสมุดจดที่เคยเจอไว้ในมือขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่ของจินตนาแล้ว สมุดว่างเปล่า ไม่มีลายมือ ไม่มีข้อความใด ๆ และในความเงียบสงัดนั้น ผมได้ยินเสียงหัวเราะเล็กๆ เบาๆ เหมือนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเล่นอยู่ข้างนอก นั่นคือเสียงของจินตนา เสียงของเด็กหญิงที่ไม่ได้อยู่ในความมืดอีกต่อไป